ให้หน่อย
คิวได้คิวอ่ะ
อาคลิปมามาอย่างเนาะครับอ่า
อ่าคิวค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาสวัสดีปีใหม่คุณแม่นำความอบอุ่นมาให้เป็นผ้าเช็ดตัวแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
สิ่งจำเป็นประจำชีวิตที่สุด ตามกำลังลูกแต่มาขอพรคุณแม่ค่ะ
โอ้
แม่ก็
ไม่ห่าง
บ่เตรียมไปให้ใครให้ไปให้ลูก ให้ให้ให้ลูก
ค่ะ
ให้มากกว่ากว่ากว่าเอ่อลูกคนเล็ก
จ้า
ค่ะสาธุค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเราโตแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามันล้นแล้วเราต้องเอาให้ออกคือเก่า
ค่ะแม่
ก็ก็อย่างที่แม่ว่า ให้มีแต่มิตรภาพที่ดีไปไหนก็ให้มีแต่คนดี
ค่ะ จ้า
ให้ตอนรับลูกแล้วก็อย่าอดอย่าอยาก อย่าเจ็บอย่าไข้ให้ลูก
สาธุค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรง ให้ดูแลแม่ไปตลอดไปสา
สาธุ สา ธุ
จ้า
ค่ะ
คุยรถ
มากันมาเจองานหมูเสียเราตายจ้ะเราตายพอดี
แม่นบอก โอ้